ป้าแพทสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องป้าแพทนะคะ วันนี้นะคะป้าแพทก็มีแอปซื้อของออนไลน์มาแนะนำนะคะ เป็นแอปที่มีสินค้าราคาถูกมากๆเลยนะคะ ก่อนอื่นมีอะไรเนี่ยเข้ามาในแอปเลย แล้วก็บอกว่าลงทะเบียนให้กล่องสุ่มฟรีเหรอ ยี่สิบบาท กดรับวัน กดรับโบนัสได้ทุกวันเหรอ รวมเป็นสามวันวันละสิบบาท ยี่สิบบอกสามวันวันละสิบ สามสิบ อ๋อ ก็เพิ่มเพื่อนมาเลยสิคะ จะรออะไรล่ะคะ ไหนดูซิ รับหน่อยเพิ่มเพื่อนยังไงเปิดไลน์เข้ามา โอเค เพิ่มเพื่อนนะคะ เรียบร้อยละ แชท ไหนเข้ามาแชทสิ มีอะไร โอเคค่ะ เข้าไลน์มาแล้วนะคะ เขาบอกว่าสวัสดีเราคือฝ่ายบริการลูกค้าที่มามอ คุณมาที่นี่เพื่อโปรโมทห้างสรรพสินค้าเพื่อรายได้ใช่หรือไม่ ใช่ แล้วเราต้องกลับไปหน้าแอปก่อนปะอ่ะนะคะ เราก็ปล่อยไลน์ไปก่อนนะคะ งั้นเราก็มาเข้าสู่ระบบทันทีสิคะ อ๋อ ก็ป้อนหมายเลขมือถือเพื่อนๆไปเลยนะคะ แล้วก็กดรับรหัสยืนยันเนาะ เดี๋ยวป้าแพทป้อนแป๊บนึงนะ พอป้อนเสร็จแล้วก็กดรับรหัสยืนยันค่ะ รหัสจะส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ กรอกรหัสที่ได้นะคะ แล้วกดเข้าสู่ระบบค่ะ เราต้องมาดูก่อนนะคะว่าเขาตอบอะไรเรามาบ้างหรือยังนะคะ เราสามารถมาคุยกับอ่าแอดมินได้เลยนะคะ เราพิมพ์ไปเลยว่าฉันโหลดแล้วนะคะ นี่ป้าแพททีมพิมพ์แต่ละขั้นตอนเลยนะคะ เราจะมารับโบนัส ยี่สิบบาทกันนะคะ เออ มาเอาเงินฟรี ห้าสิบบาทในสามวันนะคะ โห ช่วงนี้คือป้าแพทช็อตมาก ต้องมาหาเงินฟรีนะคะ <laughs> ส่งมาเลขโทรศัพท์ให้เขานะคะ ส่งแล้วรอแป๊บนึงนะคะ โอเคนะคะ เมื่อเราส่งมือมือถือเราแล้วนะคะ ก็รอสักครู่นะคะ อ่า เขาบอกว่าโหลดแอปลงทะเบียนเรียบร้อยสวัสดี ข้อมูลคุณได้รับการยืนยันแล้วเห็นไหมสวัสดี ระบบสุ่มกล่องสุ่ม สามวัน ห้าร้อยบาท ตอนนี้ฉันจะสอนวิธี อ๋อ นี่ไงเขาบอกได้ไงเห็นไหม คลิกของฉันลิงก์เพื่อสุ่มเข้าไป อ๋อ นี่ไง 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 ซื้อกล่องสุ่ม จากนั้นก็คลิกซื้อกล่องสุ่มได้ผลตอบแทน สิบ บาททุกวันนะคะ หากคุณลงชื่อเขาติดต่อสามวันคุณได้ ห้าสิบ บาท อ๋อ เหมือนเอาเงินเข้าไป ห้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มาเก็บห้า อ่า เก็บทุกวันอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ประมาณนี้นะคะอ่านะคะ เมื่อเราอ่าเข้าไปคุยกับเขาเรียบร้อยนะคะ เขาจะแอดเงินให้เรานะคะ ยี่สิบ บาท แล้วเราก็กดลงทะเบียนตรงนี้อีกนะคะ เราก็จะได้เพิ่มอีก สิบ บาทนะคะ เดี๋ยวแพทจะเปิดให้ดูนะคะ ว่า สิบ บาทเพิ่มตรงไหนนะคะ จริงๆแพทอัดคลิปไปแล้วรอบนึง แต่ว่ามันจอมืดงงมากเลย ต้องมาอัดภาคใหม่ค่ะ เออ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะ ป้าแพทได้เงินจากระบบ ยี่สิบ บาทตอนเข้ามาครั้งแรกนะคะ ตอนแบบไปคุยกับ ไลน์ ใช่ไหม แล้วก็ได้กดเมื่อกี้ลงทะเบียนนะคะ ได้อีก สิบ บาทนะคะ เราจะได้แบบนี้ ครบสามวันนะคะเราได้ห้าสิบบาทนะคะแล้วโอเคนะคะเมื่อเราได้อ่ารู้นะคะว่าเราลงทะเบียนได้อ่า วันละสิบบาทแล้วใช่ไหมคะคราวนี้เรามาดูซิว่าแอปนี้มีอะไรบ้างคะแอปนี้นะคะมีสินค้าขายนะคะนี่เห็นไหมสินค้าเยอะแยะเลยนะคะเข้ามาตรงนี้เห็นปะมีสินค้าขายของเยอะแยะเลยค่ะหน้าแรกก็จะมีอ่าสินค้าพวกจำกัดเวลาลดราคาด้วยนะคะเราก็สามารถมาซื้อได้เลยสมมติว่าแพทต้องการซื้อตัวนี้นะคะแพทก็กดไปเลยกดซื้อเลยนะคะกดซื้อนะจ๊ะแล้วก็อ่าเพื่อนๆนะคะยังไม่ได้กรอกที่อยู่ นะคะในการรับของนะคะเพื่อนก็กรอกแล้วก็ใส่เบอร์เรียบร้อยนะคะใส่แล้วนะแพทขอเบอร์ไว้นะคะโอเคแล้วก็กดส่งคำขอซื้อนะคะนี่ จริงๆนะคะเราสามารถใช้เงินที่เขาให้มาซื้อได้เลยนะคะแต่ว่าตอนนี้แพทถอนออกหมดแล้วนะคะแพทบอกแล้วว่าแพททำมาแล้วนะคะแล้วก็อัดจอพาดอัดจอมืดมากค่ะมีแต่เสียงพูดไม่มีเสียงไม่มีรูปนะคะงงมากนะคะก็กดสั่งซื้อได้เลยนะคะประมาณนี้นะคะเงินนะคะจะไม่สามารถตัดผ่านบัตรเครดิตได้เพื่อนๆก็สามารถเติมเงินได้นะคะเติมเงินเข้าแอปนี้นะคะเติมเงินยังไงเพื่อซื้อของนะคะถูกๆแบบนี้นะคะเข้ามาที่ยอดคงเหลือนะคะตรงนี้เลยนะคะยอดคงเหลือกดเข้าไปนะคะแล้วก็กดไปที่เติมเงินนั่นเองนะคะกดเติมเงินเข้าไปเลยนะคะเติมเงินก็จะมีตั้งแต่อ่า ร้อยห้าร้อยหนึ่งพันนะคะแล้วก็กดเติมเงินห้าร้อยแบบนี้นะจ๊ะกดเข้าไปเข้ามาเติมเงินเลยนะคะ รอมันหมุนแป๊บนึงนะคะพอหมุนแล้วเพื่อนๆก็สามารถสแกนไปใน mobile banking เพื่อนๆได้เลยนะคะเป็นพร้อมเพย์นะง่ายๆสบายๆนะคะ เมื่อเพื่อนๆทำเสร็จแล้วเพื่อนก็รอสักแป๊บนึงนะคะมันก็จะเข้าแบบนี้เลยนะคะเติมเงินระบบห้าร้อยหนึ่งบาทนะคะเวลาเติมแบบนี้นะคะเออเราสามารถพิมพ์ยอดได้อยากเติมเท่าไหร่ก็เติมเข้าไปนะคะพอเติมเสร็จแล้วนะคะเราก็สามารถเอาไปทำอะไรได้ล่ะเอาไปซื้อกล่องสุ่มหรือซื้อของก็ได้นะคะเออซื้อของซื้อยังไงนะคะถอนเงินถอนยังไงดีกว่านะคะเอามาถอนเงินก่อนนะคะถอนเงินนะคะยังไงก็อยู่หน้านี้แล้วนะคะไปถอนเงินเลยนะคะถอนเงินก็แบบนี้นะคะกดไปที่บัตรเงินสดค่ะกดไปเลยนะคะแล้วก็ใส่ยอดเงินนะคะที่จะต้องถอนนะคะจริงเพื่อต้อง add ธนาคารก่อนนะคะธนาคารแพท add ไปแล้วนะคะก็คือเป็นกสิกรนะคะแพท add ไปแล้วนะคะใครยังไม่ add ก็กด add ได้เลยมันจะขึ้นนะคะแล้วก็ใส่ยอดเงินไปกดปุ๊บแล้วก็ถอนปุ๊บนะคะพอถอนเสร็จแล้วก็มาบันทึกการถอนเงินนะคะนี่เห็นไหมคะป้าแพทถอนเรียบร้อยนะคะห้าร้อยสามสิบเอ็ดบาทนะคะส่งไปเรียบร้อยนะคะป้าแพทส่งคำขอไปตอนอ่า หนึ่งทุ่มยี่สิบแปดนาทีนะคะแล้วตอนนี้ ตอนนี้นะคะเงินเข้าแล้วนะคะใช้เวลานะคะจากยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามห้านาทีเท่านั้นนะคะตอนนี้ยอดเงินเข้าแล้วนะคะห้าร้อยสามสิบเอ็ดบาทนะคะถึงมันเข้าแล้วค่ะมันเข้าประมาณหนึ่งทุ่มสามสิบสามมันยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สอง สามเข้าเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคเรื่องการเติมเงินแล้วก็ถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาดูเรื่องของอ่ากล่องสุ่มนะคะกล่องสุ่มก็มาที่อ่า ฉันใช่ปะมาที่ฉันแล้วก็มาที่อ่า ไม่ใช่ฉันดิอ้าวหลุดอีกแล้วเหรอโอ้ต้องโหลดแอปจริงๆนะคะคุณถ้าเล่นผ่านเบราว์เซอร์เนี่ยมันหลุดบ่อยนะคะ โอเคค่ะ ต้องออกออกอันนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เข้าใหม่ ปิดหน้านี้เข้าใหม่ค่ะ นี่ปิดตรงนี้เข้าใหม่ก็มาแล้วนะคะเขาคุณก็จะเห็นกล่องสุ่มตรงนี้นะคะ ถ้ามีปัญหาเหมือนแพทก็ออกเข้าใหม่นะคะ ง่ายๆเลยลงเรียบร้อยมันทำเสร็จแล้วนะคะ ก็มาดูกล่องสุ่มนะคะ นี่แบบนี้เห็นไหมกล่องสุ่มเนี่ยนะคะ เราจะสามารถซื้อได้แต่ดูกล่องสุ่มก่อนนะคะ เราแนะนำเพื่อนเนี่ยเออพูดถึงการแนะนำเพื่อนนะคะ เราสามารถแนะนำเพื่อนได้นะคะ ผ่านลิงก์นะคะเราแนะนำเพื่อนเพื่อนซื้อกล่องสุ่มเลเวลหนึ่งเนี่ยนะคะห้าร้อยบาทนะคะ เราก็จะได้เงินแบบเพื่อนด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพื่อนได้วันละสิบบาทเราก็ได้วันละสิบบาท เพื่อนได้วันละร้อยบาทก็ได้วันละร้อยบาทนะคะ แต่ถ้าก่อนที่คุณจะได้จากเพื่อนเนี่ยคุณต้องเป็น วี ไอ พี นั้นก่อนเป็นเลเวลนั้นก่อนนะคะสมมติว่าคุณอยากได้เพื่อนจากราคากล่องห้าร้อยบาทเนี่ยคุณต้องเติมห้าร้อยบาทแล้วก็ซื้อกล่องสุ่มไปด้วยนะคะ สามารถเพิ่มเพื่อนอะไรได้เลยนะจ๊ะก็ประมาณนี้นะคะ ราคากล่องสุ่มนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ห้าร้อยถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะอ่ะแพทก็จะพูดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเติมเงินเข้าไปซื้อกล่องสุ่มปุ๊บนะคะ คุณจะได้ทันทีนะคะหกร้อยบาทต่อวันนะคะ เป็นระยะเวลาเจ็ดวันนะ หกร้อย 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 เจ็ดวันนะคะ แล้วก็วันที่เจ็ดนะคะ คุณจะได้เงินคืน หนึ่งหมื่นห้าพัน ด้วยนะคะ ก็คือสมมติว่าคุณจะได้เงินประมาณอ่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ครบเจ็ดวันนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน หกห้าสามสิบ หกหกสามสิบหก น่าจะมาหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยบาท น่าจะประมาณนี้ค่ะแพทก็คำนวณไม่ถูกนะคะ เพื่อนก็คำนวณเอาเองแล้วกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเออ ก็คือเจ็ดวันนะคะ ได้เอาไปเลยนะคะ ได้คืนไปเลยนะคะ ถ้า หมื่นห้าพัน นะคะ จริงๆนะคะ มันเป็นการลงทุนนะ การลงทุนทุกอย่างนะคะ มีความเสี่ยงนะคะ ป้าแพทย์ไม่ได้แนะนำให้คุณลงทุนนะคะ ป้าแพทย์แค่มานำเสนอว่ามันมีอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็คิดดูให้รอบคอบนะคะ มีปัญหาอะไรจะได้ไม่ลำบากของเรานะคะ นี่ อันนี้นะคะ ป้าแพทย์แค่มาพูดให้ฟังเฉยๆว่ามีอะไรแบบนี้ด้วยนะคะโอเค ต่อมาเรามาพูดถึงการเชิญเพื่อนนะคะ ก็มาที่สีเขียวๆตรงนี้ได้เลยเชิญเพื่อนนะคะ กดเชิญเพื่อน เหมือนที่แพทบอกนะคะ การเชิญเพื่อนเนี่ยเราจะอ่าได้เปอร์เซ็นต์ของเพื่อนที่เพื่อนซื้อกล่องเติมกล่องเติมเงินเข้ามานะคะ เติมเข้ามาเราก็ได้นะ เติมเงินปุ๊บก็ได้เลยนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ การเชิญเพื่อนไม่ไม่ยากนะคะ กดคัดลอกลิงก์แล้วก็เชิญเพื่อนนะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากโหลดแอปนี้นะคะ ก็ฝากนะคะ เพื่อนๆค่ะ ฝากกดลิงก์ผ่านลิงก์ใต้คลิปป้าแพทด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็ทำการแนะนำแอปให้เพื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ สอนลงทะเบียนนะคะ สอนเติมเงิน สอนถอนเงิน แล้วก็โบนัสต่างๆ แต่ละวันแพทก็สอนกดแล้วนะคะ แล้วก็วิธีการเชิญเพื่อนก็เชิญแล้วนะคะ แล้วก็ซื้อกล่องสุ่มยังไง ได้โบนัสยังไงนะคะ แพทก็จัดการบอกเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เพื่อนๆก็หรืออยากได้เงินฟรีๆนะคะ ยังไงเราก็ยังได้อยู่นะ ถ้ายังไม่เราไม่เติมเราก็ยังได้ ยี่สิบบาท บวกอีกสามสิบ เอ้ย บวกอีกสิบบาท สามวันใช่ไหม ก็คือยี่สิบสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นะคะ ก็ห้าสิบบาท ถ้าได้เงินฟรีห้าสิบบาทนะคะ ถ้าใครไม่อยากเติมก็ไม่ต้องเติมแค่โหลด แล้วก็เออเอาเงินมาเอามาเอาเงินห้าสิบบาท เอาเงินห้าสิบบาทจ้า ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ การลงทุนหรือการซื้อของกล่องสุ่มเนี่ยมีความเสี่ยงนะจ๊ะเพื่อนก็ คิดดีๆนะคะ ก่อนจะลงทุน ป้าแพทก็มานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยความหวังดีนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็จะทำอะไรก็ระวังตัวด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ bye bye ป้าแพทก็ได้เงินแล้วนะจ๊ะ อิอิกดเข้ามา นี่เงิน นี่เห็นไหมถอนเสร็จแล้ว เฮ้สบายใจจัง